สวัสดีครับ ผมซีนะครับ ปฏิพัฒน์วันหมัดนะครับ ตอนนี้ตำแหน่งเป็น Sales Director นะครับของ Ford VP เพชรเกษมนะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทาง Ford VP เรานะครับ ก็ได้ รับตำแหน่งจาก Ford ประเทศไทยครับ ก็เป็น ตำแหน่งของยอดขายสูงสุด ระดับประเทศนะครับ เป็นแพลตินัมนะครับ
โดยสามารถทำเป้าได้สูงสุด และดูแลทีมขายให้บรรลุความสำเร็จค่ะ คุณปฏิพัฒน์วันหมัด Ford Enterprise
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูเบื้องหลังของเรานะครับ แล้วก็พาไปดูน้องคนนี้ครับ มีความสำคัญมากๆเลยครับ ที่ทำให้เราได้รับรางวัลอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ มาเลยครับ ตามมาเลยครับ
ครับ
ก็อันนี้นะครับคือน้องแนะนำตัวเลยครับ อันนี้เป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับของที่นี่นะครับ แล้วก็ได้รับ รางวัลในเดือนนี้
ครับผม ครับผมชื่อวิววิริชิตครับผู้จัดการฝ่ายขายก็อาจจะเจอหน้าเจอตากันบ่อยนิดนึงนะครับผมก็เพื่อเป็นการการันตีให้ลูกค้ารู้ว่าทางคุณภาพนะครับการบริการทั้งก่อนการขายและหลังการขายเนี่ยก็ยังคงมาตรฐานเหมือนเดิมครับผม
แนะนำตัวเลยครับ อันนี้รับรางวัลเป็นเดือนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
จริงๆแล้วก็ติดต่อกัน3เดือนนะครับผมเดือนที่แล้วก็น่าจะหลุดเป้าไปนิดนึง <laughs> ครับผม
ก็นี้3 เดือนแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นยอดขายสูงสุด
ครับ
ของที่นี่เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ อย่างของวิวเองเนี่ยมี วางแผนในการทำงานยังไงบ้างทำไมถึงได้เป้าทุกเดือนเลยได้ที่หนึ่งทุกเดือนเลย
จริงๆแล้วก็อย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่เดือน แรกๆนะครับผมก็คือเกี่ยวเรื่อง มาตรฐานนะครับในการที่บริการ การขายข้อมูลชัดเจนนะครับแล้วก็ดูจากความต้องการของลูกค้าเหมือนเดิมเลยนะครับแต่สิ่งสำคัญที่ผมเพิ่มเติมลงไปก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าว่าได้อะไรจากเราบ้างนะครับเพราะว่าการซื้อรถฟอร์ดนะครับก็ไม่ใช่แค่การขายอย่างเดียวบริการหลังการขายด้วยแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นความรู้สึกของลูกค้านะครับว่าได้รับการบริการจากเราไปแล้วความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เป็นสิ่งสำคัญครับเลยไม่อยากให้ลูกค้าตัดสินว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออยากให้มองจาก ความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความชัดเจนเป็นหลักสำคัญครับผมครับ
แล้วคิดว่าเดือนนี้จะเอาอีกไหมรางวัล
ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าทีมงานเราเป็นทีมงานมืออาชีพนะครับผมแล้วก็คงเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานการขายและการบริการหลังการขายไว้เหมือนเดิมนะครับผมครับ
เนี่ยครับเราก็ได้มาเห็นแล้วนะครับว่าเบื้องหลังของรางวัลที่เราได้มาคือ เหมือนกับไม่ใช่ว่าระดับจัดการอย่างเดียวนะครับคือทุกคนในโชว์รูมทุกคนในทีมขายคือเราร่วมด้วยช่วยกันหมด
ครับ ใช่ครับ ครับ
ถึงได้รางวัลตรงนี้มาครับ
ครับผมครับผมก็เดือนหน้าก็อาจจะได้เจอหน้าตาผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับเพราะว่าเป้าที่ตั้งไว้ก็เหมือนเดิมครับผมก็อยากให้มันทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าได้รับเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ได้เยอะมากๆเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความรู้สึกลูกค้าอย่างที่ผมเน้นย้ำเสมอก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกของลูกค้านะครับอยากให้เขาได้รับการบริการแบบ เต็มที่นะครับเพราะว่าการันตีจากสาขาเราได้เป็นสาขาที่ระดับประเทศเลยเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ติดใน top 10 นะครับมันเป็นอันดับหนึ่งของประเทศอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องของผู้จัดการศูนย์บริการผู้จัดการฝ่ายขายแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ การดูแลลูกค้าด้วยนะครับได้รับรางวัลการันตีระดับประเทศอันดับหนึ่งนะครับ ครับผมมั่นใจได้เลยครับว่าใครดูแล
ครับงั้นคลิปนี้ก็จบเท่านี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับยินดีสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ดีครับ